ทิ้งพา หน้ากากเล็ก อุ้ย
สวัสดีครับ
เป็นไง
สวัสดีครับ สวัสดีครับป๋าสวัสดีครับทุกคน
มาหาใครคะขายประกันนะคุณขายประกัน
ครับ มาขายประกัน
ฮิว
ไงสบายดีนะ
ดีใจมากครับ ดีใจมากๆสวัสดีครับพี่อาร์
สวัสดีครับโตโน่
โอ้ยคนขอนแก่นเคล็อกเคล็อก
คนขอนแก่น จี๊จ้าใช่ไหมครับ
ครับ สอนให้น้องไม่ร้องไม่เหนื่อยได้ป่ะยา
ร้องเหนื่อยเหรอครับ
ครับ
เฮ้ยเราเหนื่อยเหรอดีแล้ว มันเป็น
เอกลักษณ์
เสนียดอย่างหนึ่ง <laughs> เป็นเสน่ห์
ไม่แก้ให้ด้วย
เอาเหรอ
เรื่องอะไร
เก่งมากครับ แกเข้ามาตอนผมเครียดครับ เครียดว่าผมใช้คอร้องครับ คือผมร้องเพลงจิ๊จ๊ะเสียงมันสูงเลยครับ
ไม่ไม่
แล้วผมร้องไม่ถึงครับ ลดคีย์มาผมก็ยังร้องไม่ถึง แล้วมันก็เป็นแบบตะเบงเป็นอะไรอย่างงี้ พี่แกเข้ามาอะไรเงี้ยครับ ก็เลยเป็นแบบ ใจนึงก็ดีใจ แต่ว่าใจนึงก็เป็นแบบ เข้ามาเห็นตอนเราแบบเครียดๆแต่ว่าพอ พอรู้ถึงปัญหาของแกที่แกเคยเจอมาเหมือนกัน มันก็เลยทำให้ผมรู้สึก มีความสุขขึ้นครับพี่อาฝึกนานไหมครับที่แบบไม่ต้องใช้คอครับ หายังไงอะพี่ทำไมถึงหาเจอ
ช่วงละครเวทีเนาะ
ก็ใช่ช่วงละครเวทีช่วยได้เยอะมากเพราะว่าซ้อมทุกวัน
สองปีสามปีสองปี
ครับ ประมาณ ฝึกทุกวันเลย
คือฝึกอย่างเงี้ยเหรอครับ
ครึ่งปีใช่ แต่ว่าเราต้องทำให้ถูกครับ
เพราะว่าพอเวลาเวลาซ้อมอย่างเงี้ยครับ มันก็เหมือนกับทำได้
แต่ว่าวันขึ้นเวทีแล้วเขา
แล้วพอไปพอขึ้นจริงผมก็ใช้คออยู่ดีครับ มันก็เบงอยู่ดี
เอ่อน่าจะเป็นเพราะพลังมันเยอะกว่า
อืม
ขึ้นเวทีมันเจอคนนะครับ สังเกตว่าเวขึ้นเวทีมันจะไม่ค่อยมีเพี้ยนต่ำมันจะมีเพี้ยนสูง ตอนเอาจริงเพราะว่าคนดูส่งมาให้เราเยอะ แล้วด้วยด้วยด้วย เครื่องดนตรีมันหลายชิ้น เราจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องไหนจะเสียงคนกรี๊ดไหนจะอะไรอีกพลังเราจะเยอะกว่าเราจะหลงพี่ก็เป็น เป็นบ้างครับแต่ว่าเราเราฝึกไว้ก็ดีครับฝึกไว้ดีกว่า เยอะเลย
ครับ
เดี๋ยวทำได้เฮ้ยแต่ไปซีเรียส
ครับ
พูดอีสานก็ได้
ครับ
ลองซิอยากฟัง
โอ้ยบอกว่าเป็นเด้อ
แล้วพูดอีสานกับพี่เขาโตโน่
พูดเป็นจริงเหรอ
เป็น
อุ้ยหน้าตาเหมือนพูด เหรอ
ก็ว่าบ่ค่อยเป็นครับ
ไม่ค่อยเป็นเออ
ว่าบ่ค่อยเก่ง
สำเนียงเป๊ะเลยเลย
เรียงเป๊ะเลย
สำเนียงแม่นเลยมันเลย
แม่นแล้วเอามามา
ตอนแรกไม่คิดเลยนะครับ ว่าจะได้ร้องคู่แก ไม่ได้ว่าจะได้ร้องคู่พี่อาร์เพราะว่า เขาคงไม่ได้มาร้องกับผมอะไรอย่างเงี้ยครับ อืม
อย่าโกรธกันเลย
เลย
ยกโทษให้ฉันถ้าทำผิดไป
สูงไปครับโตโน่
อย่าโทษฉัน
เลยอ่า
ฉันเพียง
เพียงต้องการให้เธอ
เข้าใจ
ช่วยบอกได้ไหมต้องการสิ่งใด ช่วยบอกได้ไหมฉันให้ทุกอย่างช่วยบอกได้ไหม ช่วยบอกได้ไหม
แต่อย่ามาจี้ใจให้มันมากไป มันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่
พอยิ่งได้คุยได้เห็นแล้วมัน ก็รู้สึกว่าเป็นเหมือนพี่เหมือนน้องอะไรเงี้ยครับไม่เหมือนกับ ไม่เหมือนเขาไม่เหมือนกับเป็นคนดังแล้วแบบ มึงอ่อน อะไรเงี้ยอืมแบบน้องอ่อนหรือว่าแบบทำให้เรารู้สึกว่าเราต่ำต้อยอะครับอืมแต่ว่ากลับกลับกันพอได้คุยกับเขาแล้วกลับทำให้เรารู้สึกว่า ใช่ตอนนี้เราไม่เก่งแต่ว่า มันไม่ได้หมายความว่าวันข้างหน้าเราจะเก่งไม่ได้อะไรเงี้ยครับมันก็มีกำลังใจครับ
ก็อย่ามาจี้ใจมันมากไปฉันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่
หากเปลี่ยนเป็นจ้าจ้าจะดีกว่าไหม ฉันว่าเข้าทางแต่ถ้าจีจ้าฉันก็ต้องไป
ผมไม่คิดเลยครับว่าผมจะเจอคนที่คล้ายผม <laughs> นี่แหละครับ นี่แหละ คนอย่างนี้แหละครับอืมที่จะ ผมจะรู้สึกว่าเออนี่นี่แหละคือคน <laughs> อืมคนเรามันต้อง เป็นตัวของตัวเองอืมคนเรามันต้องไม่ลืม ถิ่นเกิด
เนี่ยตอนนี้เรายังไม่ออกยังไม่ต้องออกออกตอนขึ้น ออกตอนบิด one two three เนี่ยตอนขึ้นเย้อ่านะ ออกมาโตโน่ ฮะ ยังไงวะเฮ้ย
จับเป้าเลยจับเป้าเลยท่าเดิม
ยังไม่นัดครับว่าใครจะซ้ายจะขวาแต่ว่าก็กังวลอยู่ครับเพราะว่า <laughs> ผมลองมาเปิดดูเทปของพี่เขาแล้ว ดูพี่เขาก็ร้องไม่อยู่ไม่สุขเหมือนกันผมก็กลัวว่า <laughs> ฟิวมันมาแล้วเดี๋ยวชนกันล้ม <laughs> ก็แต่ว่าก็เอาเลยครับเดี๋ยวก็ไปซ้อมกันเดี๋ยวก็คงจะดีครับ
ฉันเพียงต้องการให้เธอเข้าใจ
ช่วยบอกได้ไหมต้องการสิ่งใด ช่วยบอกได้ไหมฉันให้ทุกอย่างช่วยบอกได้ไหม
ช่วยบอกได้ไหม
ช่วยบอกได้ไหม
ก็อย่ามาชี้ใจให้มันมากไป มันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่
หากเปลี่ยนเป็นจ้าจ้าจะดีกว่าไหมฉันว่าเข้าทางแบบเธอที่จ้าฉันจะต้องไป
จะให้มันมากไป มันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่
อะไรอ่ะ หากเปลี่ยนเป็นจ้าจ้าจะดีกว่าไหมฉันว่าเข้าทางแต่เธอที่จ้าฉันจะต้องไป
ใช้คอนะลูก
yeah.
อย่าโทษฉันเลย ฉันเพียงต้องการให้เธอเข้าใจ
ช่วยบอกได้ไหมต้องการสิ่งใด ช่วยบอกได้ไหมฉันให้ทุกอย่างช่วยบอกได้ไหม
ช่วยบอกได้ไหม
ช่วยบอกได้ไหม yeah
แต่อย่ามาชี้ใจมันมากไปมันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่
หากเปลี่ยนเป็นจ้าจะจะดีกว่าไหมฉันว่าเข้าทางแต่ที่ที่จ้าฉันจะต้องไป
แต่อย่ามาชี้ใจมันมากไปมันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่
หากเปลี่ยนเป็นจ้าจะจะดีกว่าไหมฉันว่าเข้าทางแต่ที่ที่จ้าฉันจะต้องไป yeah
ขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณครับโตโน่เจอกันเจอกันครับโชคดีโชคดีเฮ้ย
ครับ ครับ ครับ
นั่นเป็นเพียงบางส่วนเท่านั้นครับสำหรับการเรียนการซ้อมของพวกเขา สี่ คนสุดท้าย ซึ่งบรรยากาศของการพบกันอีก สอง คู่ คือเซนกับรุทและกันกับแก้มจะเป็นอย่างไรและสนุกสนานแค่ไหน ติดตามชมได้ใน The Star Daily เท่านั้นครับ และอย่าลืมนะครับว่า หนึ่งใน สี่ คนนี้ใครจะได้เป็น The Star คนที่ หก ของเมืองไทยคุณเท่านั้นคือผู้ตัดสิน ผ่านทางการโหวตทาง เอส เอ็ม เอส พิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันที่ท่านชื่นชอบ แล้วส่งมาที่ สี่สองสี่สองแปดเก้าเก้า หรือกดดอกจัน สี่เก้าเก้าแปด ตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันหลังจากนั้นกดโทรออก ใครจะได้เป็น